เราจะมาดูนะคะ ตัวนี้เป็นลูกหมากคันชักนะคะ คันชักมิตซูนะคะ มิตซู L200 L200 ไซโคลนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวในซ้ายนะคะ ตัวกลาง ก็นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะดูเลยนะคะ คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเก็บไว้นาน ของเก็บเก่าเก็บนะคะ ไม่ใช่ว่า เป็นของมือสองนะคะ ตัดนิดนึงโอเคนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีปิ้นล็อกนะคะ แล้วก็หัวอัดจระบีให้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็สามารถอัดจระบีได้นะคะ นี่ตามสภาพเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเก่าเก็บนิดนึงค่ะเพราะว่าของออกจากซองเลยนะคะ คันชักในนะคะ คันชักในข้างซ้ายตัวในนะคะ คันชักกลาง แล้วแต่จะเรียกนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาแบบโอเคก็คือคันชักตัวในนะคะ ข้างซ้าย ประมาณ 10 มิลนะคะ ลูกหมากตัวนี้ 10 มิลโอเค ตัวนี้ก็ 14 มิลค่ะ แกนตัวนี้ 14 มิลนะคะ ก็ลักษณะก็จะโค้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวละ 250 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวในกล่องนะคะ ยังสภาพเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เขาก็เก็บไว้นานๆพอกันนะคะ โอเคนะคะ สภาพถุงมีรอยฉีกแต่ว่าไม่สามารถที่จะแบบ อันนี้เป็นจากการเก็บนะคะไม่ใช่ว่า เอาออกมาใช้งานนะคะเพราะว่าไม่สามารถที่จะออกมาได้นะคะประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะคะตัวนี้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้จะโอเคทั้งที่เขาก็แบบมาพร้อมๆกันแต่ว่าความชื้นนะคะเหล็กโดนความชื้น เขาก็จะแบบเป็นสนิมง่ายทั้งที่นี่เขาแพ็คดีกว่าตัวนี้อีกด้วยซ้ำไปนะคะตัวนี้ยังมีรอย แบบรอยขาดของถุงอยู่นะคะเดี๋ยวเราต้อง ใช้สกอตเทปปิดนิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าความชื้นเขาเข้าถึงเนี่ยจะทำให้เขาเป็นสนิมได้ง่ายนะคะ เหล็กกับสนิมเนี่ยของคู่กันเลยนะคะก็ถ้าตัวนี้นะเราก็จะ ไม่ได้เซลล์นะคะตัวนี้ถ้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะเซลล์นะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวนี้ก็ดูนะคะราคาหน้าร้านนะคะ